สองพันยี่สิบห้า Moving Forward นะครับ เอาอยากกรี๊ดกรี๊ดอยากเชียร์เชียร์ครับโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆฮะ และผู้ที่จะได้ครอบครองมงกุฎ Miss Tiffany สองพันยี่สิบห้า Moving Forward พุ่งทะยานสู่วันใหม่ ได้แก่หมายเลข ผมขอประกาศชื่อเลยดีกว่านะครับ ได้แก่ ผู้เข้าประกวด แสดงความยินดีกับคุณ แอนดอยปิยกรและมิสทิฟฟานี่สองพัน